มื้อนี้เราสิแกงผักยอดบักบวบจ้ะ เป็นเมนูประจำถิ่นภูไทนะคะ หรือว่าคนบ่ภูไทก็อาจจะกินคือกันจ้ะ มื้อนี้สิพาทุกคนกินเจ <laughs> อาพลอยอาพลอยถ่ายคลิปให้ลิไงคะ
เออ
เพราะว่าคันเราบ่เด็ดนะ
เออ
มันสิเหลือง
พี่น้องเอ้ย หอมบ่ครับหอมบ่ครับ
มาเด้อค่ะ เพ้อเราเป็นมาเป็นลูกเขยผู้ไทย เนี่ยค่ะ เคล็ดลับความผิวสวยของสาวผู้ไทเขาเจ้ากินผักหลายค่ะ สีสันบันเทิงมันอาจจะดูคือจั่งบ่แดงบ่หยังเด้อพี่น้อง นี่คือแจ่วบักพริกดิบพริกบ้านเด้อค่ะ
หอมนะครับ โอ้โห ทีมงานมาเอ็ดส้มโมมื้อนี้ มาแซ่บๆเดี๋ยว
นี่เด้อจ้าพี่น้องเฮากินผักเน่าเฮาก็ต้องหูดลงเดี๋ยวนี
เออ
้
อย่าไปซอยอย่าไปหั่น
คั นเฮาเอาเฮาเบิดการมันก็ย้านมันคาคอ
ป้านานะก่อน จ้า เรียกป้าป้านานะกินเตี๋ยว หนูกินอะไรนะ เตี๋ยว สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับน้องมะลิเด้อจ้า ก่อนสิไปเฮ็ดกับข้าวป้อนข้าวลูกก่อนจ้า นี่น้องมะลิกินบะหมี่ค่ะ น้องมะลิกินผักโชว์สิคะ น้องมะลิกินต้นไม้โชว์หน่อยค่ะ ไหนต้นไม้ ไหนต้นไม้คะ ไหนต้นไม้ ไหนต้นไม้ ไหนคะ อ๋อ กินแครอท กินแครอทโชว์เลย โชว์คุณย่าเลยเลยเลย อ้าว เฮ็ดบะหมี่ใส่เต้าหู้ใส่ผัก เปลี่ยนบรรยากาศ กินแต่ข้าวเหนียวหลาย เป็นยังไงคะ เอาเส้นไหมคะ เอากินเส้นก๋วยเตี๋ยว เช่น อร่อย เช่นค่ะ เคี้ยวค่ะ หูเข้าไป คุณลุงไปรษณีย์มาส่งของละ อ่ะ หนูกินผัก อ้ำลงส่องลง <laughs> บ๊ายบายคุณลุงไปรษณีย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยคุณลุงไปรษณีย์เห็นไหม อ่ะชดให้ป้าป้านะนะดู จะกินอะไร ชิ้นต่อไปกินอะไรคะ เป็นอันไหน จะหยิบอันไหนคะทีนี้ อ๋อ แครอท หลอด <laughs> หนูชอบกินหลอด
รอด
อุ้ยหยิบเลยค่ะ หยิบกินเลยลูก เอาเต้าหู้ไหม นี่เต้าหู้ เต้าหู้ค่ะ อื้อหือ เดี๋ยวป้อนข้าวมะลิแล้วจะไปเฮ็ดเมนูผู้ไทยค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนกินเจ <laughs> อาพลอยอาพลอยถ่ายคลิปให้ลิไงคะ
บอย จ้า อันไหนยิ้มหวาน
ยิ้มมาหน่อยค่ะ เอา <laughs> โอเคค่ะ
เสียดาย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาทำการแกงผักจ้ะ ต้องถ่ายให้มันดีๆให้คนเขาเบิ่งแล้วมัน โอ้ย <laughs> มื้อนี้เราสิแกงผักยอดบักบวบจ้ะ อย่างที่เราบอกไว้เป็นเมนูประจำถิ่นภูไทนะคะ หรือว่าคนบ่ภูไทก็อาจจะกินคือกันจ้ะ อันนี้เป็นยอดผักบักบวบเด้อจ้ะ อันบักบวบป้อมบ่คะพ่อ
แม่นลูกเป็นนก
บวบป้อมจ้ะ บวบมันจะมีหลายอย่าง บวบหอม บวบอัน
บวบยาวบวบค้างเบิด
ยาวบ่ที่เพิ่นขายบวบเหลี่ยม
บวบเล่น
แต่ว่านี่บวบป้อมจ้ะ เราสิเอามาแกง แล้วพี่น้องก็บ่ต้องตกใจว่าเราสิแกงหมดยอดโดยที่บ่หั่นบ่ซอยเด้อจ้ะ เพราะว่าแกงแล้วเราก็จะหยิบมาม้วนกิน จะเป็นอรรถรสมันจะมีความหอมค่ะ
ใช่ครับ
คงรสชาติไว้
บวบป้อมนี่มันมีไอ้จุดเด่นต่างจากหมู่คือหยังครับทราย
มันหอมค่ะ แล้วก็มันเป็นบวบที่ปลูกนิยมกินยอด
อืม
ยอดแต่ก็ไม่ค่อยขมเลย
แล้วก็
แสดงว่าหน่วยบ่ค่อยกินแม่นบ่ครับคันบวบป้อมนี่
กินค่ะ แต่ว่านี่เพิ่นปลูกหลักๆคือเพื่อเด็ดๆๆๆกินยอดมันตลอด แต่ว่าพอถึงฤดูกาลที่แบบว่ามันออกหน่วยก็กินหน่วยค่ะ แล้วก็ใส่ผักขาพร้อมค่ะ หรือว่าชะอม
จักบาทนี่ครับทรายครับ
อันนี้ซื้อเพิ่นมาอันละ10 บาทนะ เฮ็ดน่ารักน่ารัก สิแกงใส่อั่นบักพริกหน่วยที่เหลือจากตำแจ่วพริกดิบแล้วจ้ะ แล้วก็มีปลาหมึกแห้งจากอาโอ้ย เลาอุตส่าห์ไปแบบว่า CF มาจาก TikTok หรืออิหยังบ่รู้
โอ้โฮสุดยอดเลยครับผม
ซื้อของ TikTok พู้นเด้ทีมงาน แล้วก็กินกับอั่นแจ่วค่ะ แต่ว่าแจ่วนี่ทรายลองค่ะ มันมื้อนี้มันมีแจ่วพริกดิบปลาแดกตอนที่เป็นสินค้าใหม่ตีกลับมาจ้ะ ใช้ระยะเวลาส่งไปแล้วจนกลับมามื้อนี้มัน5 มื้อจ้ะพี่น้องทรายชิมเบิ่งแล้ว มันก็โอเคอยู่ แต่ว่าต่อไปนี้ทรายสิขอความอนุเคราะห์ว่าแจ่วคนที่สั่งแจ่วปลาร้าตอนพริกดิบอะทรายขอเป็นโอนจ่ายเท่านั้นจ้ะ เพราะว่าถ้าเก็บปลายทางพอมันตีกลับมาคือมันต้องถิ้มหรือว่าเจ้าของต้องเอามาแบบว่ากินจั่งซี้มันกินบ่หวาดบ่ไหวแน่นอน หมายถึงว่าถ้ามันตีกลับมาหลายจั่งซี้จ้ะ ก็เลยขอเป็นโอน เป็นคือจั่งอั่นส้มงัวคือจั่งพวกเนื้อจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็กระปุกละ75 บาทจ้ะ แซ่บ ส่งจริงค่ะ บ่มีว่าบ่ต้องย้านว่าโอนมาแล้วสิมิจฉาสอกมิจฉาชีพ อ่านเลยค่ะ บริษัทบจก.ลินดามหาเฮงโอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีเดียวเลยค่ะ ตำบักพริกก่อนจ้ะ ตำพอบุบๆ เดี๋ยวอาโอ้ยเผ็ด แกงผักมันต้องแบบว่ามีความแบบจัดจ้านนิดนึง นี่ค่ะปลาหมึกแห้ง เอามาเอาไปแช่น้ำจักหน่อย ลดความเค็มลงจักหน่อยจ้ะ แล้วก็เอามาตัดเป็นเส้น ทำการปรุงรสไปเลยค่ะ ชูรสค่ะ เกลือค่ะ ก็ต้องใส่น้ำปลาแดกนัวๆตวงๆน้ำปลาร้าพ่อน้อยซอยเดิมมื้อนี้สิตำอิหยังเกาะ พ่อบ่มียอดกฐินบ่กินกับตำบักหุ่งแบบ
มีได้ด้วยลูก
ทุ่งไร่ทุ่งนา
มีได้ต้นกระถินเลยเดิน
จักหน่อยก่อน
ไม่ได้เก็บมานำ เก็บผักสะแงะเอาบ่พอหรือไปเก็บเลย
ได้ผักขาแล้วพอ
บ่
ไป
เอาเลย
ค้างหม้อค่ะ
นี่ครับ
ตอนนี้เราจะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ไปเด้อผู้ใดอยากมาเป็นเขยผู้ไทไผผู้ไทก็ไปหัดแกงผักก่อนจ้ะ
เพิ่นละมักนำบ่
เอา
<laughs>
ถึงเพิ่นบ่มักพ่อปู่แม่ย่าก็สิมักกินบัดนี้ต้องเฮ็ดให้กินให้เป็นเด้
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
คันมักไข่พะโล้คือปู่ชายก็ต้องหัดเฮ็ดไข่พะโล้แม่นบ่
เนี่ย
เพิ่นละมักแกงผัก
พาดพิงพาดพิง
ส่วนน้อยได้คนละมักกินแกงผัก
<chuckles>
แม่นอยู่แต่คันเพิ่นมาเป็นเขยเป็นไผบ้านนี้ไง
ต้องซ้อมกินต้องหัดกินเนาะ
เออเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อยู่บ้านก็ต้องกินอยู่แล้วคือไอ้ตั้มมาเป็นเขยเห็นบ่ก็ได้กินแกงผัก
ประมาณนี้บ่ แซ่บอยู่ได้พี่น้องคันได้กินเบิ่งกะ
ใส่น้ำอีกจักหน่อยก่อนผักหลายเว้ย
สิโลเด้อ พอดีละ
นี่แม่นพอ
เมื่อขวดนั่นแหละสนะพอดี
เนาะ เกรงใจซื้อได้บางอย่าง แกงผักต้องมีลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพราะว่า มันกอมกันแท้เดะจ้าเวลาถึงฤดูกาลอาหารสักอย่างสมมุติว่าฤดูของเห็ดเห็ดระโงกเห็ดเผาะจั่งซี้มันก็สิมียอดผักติ้วเด้ตำยอดผักออบแอบอิหยังที่ไปแกงใส่กันสมมุติแกงผักบักบวบจั่งซี้ผักขาหรือว่าบักพริกมันก็สิเริ่มเป็นหน่วยเราก็สิมาแกงใส่กัน
นี่ครับโอ้ใส่แบบสวยอีหลีครับผม
ผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยผู้ไทอะค่ะ ต้องมาหัดกินแกงผักก่อนนะคะ
บ่ต้องหั่นดอกครับทรายเอาเข้าปากซื่อๆก็กินได้แล้วครับ
ตำ ทรายจื่อได้หมดตำมาเทื่อแรกปีแรกตำบ่กินตำบ่สามารถกินได้เลย
กินต้องก็กินครับแต่ก็บ่ได้โพดขนาดนั้นครับ
ตำมาเรือนทรายเทื่อแรกทรายสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้อง
อาเดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อน <laughs>
บ่ ตำอย่าปิดได้ทรายเบิ่งก่อนตำปิดกล้องบ่ ตำมาเรือนทรายเทื่อแรก เฒ่าแม่เฒ่าพ่อพากินแกงผัก เที่ยวย่างกันไปเอากระดาษทิชชู่สามเทื่อสี่เทื่อเทิงสดเทิงเผ็ดเทิงกินบ่เป็นโอ้ตาลิโตนคัก
เว้าไปครับผม
แต่ว่าซุมื้อนี้เลาก็กินเป็นแล้วล่ะค่ะ
มื้อนี้ทรายคือได้อั่นชุดกันเปื้อนสวยแท้ครับ
เฒ่าแม่ออกให้ใหม่เลาว่าอิหยังเกาะซื้อเป็นของขวัญให้สิได้ตั้งใจทำงานพะนะตำ
<chuckles> ซุมื้อนี้บ่ตั้งใจแม่นบ่ครับ
20 บาท
<chuckles>
มาเก็บมะเขือไปเสื้อแกงผักนำครับพี่น้องมะเขือคืนครับ เวลามันสุกออกมานั่นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มะเขือคืนพ่อยให้สร้างสำริดเพิ่นเธอมาปลูกไว้นี่ล่ะโอ้ ใหญ่นำมียาทันแต่ว่าน้อยเลยมีเห็นกับร้อยแก่แน่อยู่แล้วว่าเราไว้เอ็นแนวนำครับพี่น้อง น้อยเหลืองๆแต่เก้าจะไปเสื้อลาบปลาตองคักอยู่เด้อ ได้สำนี้แหละครับพี่น้องว่ามดกูหน่อยแล้วล่ะยังเหลือแต่น้อยแก่ไว้เอ็นแนวสิ เดี๋ยวเราไปปิดวันเสื้อหม้อก่อนบัดนี้
ครับทีมงานกำลังแพ็คของอยู่ครับผม มื้อนี้เป็นมื้อส่งส้มงัวครับ พี่น้องผู้ใดสนใจสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมก็สามารถทักมาได้ที่เพจได้เลยนะครับผม สินค้าเราก็มีหลายอันหลายอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อแดดเดียวครับผม เนื้อแดดเดียวหอมๆตากแดดหอมๆครับแพ็คละ200บาทครับ อันนี้ก็เป็น หมูแดดเดียวครับผม หมูแดดเดียวครับผมนี่ครับแพ็คละ130บาทครับ ช่วงนี้นะหมูแพงครับผม อันนี้ครับสินค้าขายดีของเฮาครับผม มีเท่าใดกับบ่พอครับ เนื้อเศษแดดเดียว แพ็คละ100บาทครับ ขนาด200กรัมครับผม อันนี้ขายดีมากๆครับนี่ครับ ตามมาด้วยปลาแห้งครับปลาแห้งเขื่อนลำปาวเอาไปทอดเอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนี่ครับ อันนี้ก็แพ็คละ105บาท นี่ครับที่เด็ด ที่เด็ดร้านพ่อน้อยซอยเดิม นี่ส้มวัวครับผม ส้มวัวชุดละ150บาทครับนี่ครับ ทีมงานกำลังแพ็คของครับ บรรยากาศมื้อนี้นี่แบบแดดสีแอมแซมเลยครับผม เหมาะสำหรับซักเสื้อซักผ้ามากๆครับ
บาดนี้ ไปตัดวันตัดเปลือกมันออกแล้วเอามะเขือมาเสิร์ฟไว้ก่อนเด้อครับนี่ที่ลงไปก่อนก็มีปลาหมึกแล้วนี่ มะเขือคืนเด้ครับพี่น้อง แต่ว่ายังมาแกงเสิร์ฟผักเสิร์ฟเปลือกมันสุกแล้วผัดแซ่บแซ่บเลย
มื้อนี้สิตำบักหุ่งสูตรแบบว่า กินแล้วนึกถึงแบบบรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะ สิตำแบบบ่ต้องใส่เครื่องอะไรมากมาย มีบักนาว บักเขือเคีย บักพริก มีปลาแดกตอน แต่ตอนปลาแดกให้พี่แสงฉีกก่อน
คันตำบักหุ่งบ่มีปลาแดกนี่ตำสิเป็น
เป็นตำไทยค่ะ
อ๋อ
<laughs> หรือหมายถึงว่าตำสิบ่กินบ่ อยู่ทุ่งอยู่ท่าก็มีในผักเกษตรนำเด้อค่ะ
แล้วพ่อก็จะเอาผักลงหม้ออยู่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
น้ำมันแห้ง
หญ้าเขียวขจี
นี่พอมักตำแบบนี้นะ
โอ้กินฮอดบักเขือเคียจะเป็นเพิ่นสิผิวดี
ซิมตำมะฮุงครับพี่น้อง
พ่อน้อยก็เป็นคนผิวดีเดะครับทราย
เออเลาขาวอีหลีค่ะเจ้าเลาทำเวียกนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เก่าขาวอยู่นี่ดำแล้วลูก
อย่าให้ได้เปิดต้นขาโชว์ไหม
อย่างนี้เลยพี่น้องแซ่บ
แซ่บไปค่ะพ่อ
นะครับพอพี่ต้องเสิร์ฟเลยเสิร์ฟแต่จานมัน
โอเค จ้าจ้าอันสีสันบันเทิงมันอาจจะดูคือจั่งบ่แดงบ่หยังเด้อพี่น้องแต่ว่านี่คือแจ่วบักพริกดิบพริกบ้านเด้อค่ะ เผ็ด <laughs> โชว์ตอนปลาแดกเราแหน่ผู้ใดอยากได้ปลาแดกไปตำบักหุ่งแซ่บๆก็สั่งได้เด้อจ้าเด้อปุกละ105 บาทเท่านั้นจ้า
เสิร์ฟลูกเสิร์ฟ
ใส่เป็นผู้ใส่พ่อเป็นผู้เน็กเด้อ
ลงแค่เดียวแล้วมันเน็กมีทัน เออ
เพราะว่าคันเราบ่เน็กนะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มันสิเหลือง พี่น้องอย่าบ่ต้องตื่นเต้นเด้อค่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ เน็กลงพอเน็กลง
เป็นหลายๆน้องนี่ปัดยกลงแล้วมีหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เต็มหม้อพอดีกินนำกันหลายๆคน
ฮะเนี่ย
สดร้อนๆ
ปีนปีนบึ๊บ
บักเขือเปื่อยไป
มะเขือสุกแล้วลูกนี่พี่น้องเสิร์ฟผัก เน่าผักคะลงไปปึ๊บ
ผักเน่าบ่แม่นเน่าเน่า
มีแม่นเน่าเปื่อยเด้เน่าด้วย
เน่าผา
เน่าก็คือยามเพิ่น แล้วก็ยามสงกรานต์ยามเพิ่นผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นยังเว้าคำว่าเน่าเด้
หอมห่วยๆขึ้นมาทันทีเลยครับ
หอมบ่พี่น้อง
โอ้ย
จังหวะนี้แม่ลูกอ่อนต้องบีบดัง
เสิร์ฟผักคะลงไปหอมห้อยเลย
เราทราบว่ามีปัญหาค่ะ เรียกพนักงานนะคะนี่มีกิ่ง เปิดกระจิบพากันเซลเซลเดี๋ยววันนี้
อีกจะลองนึงนะครับใช่ครับเพื่อแบบ
ตองติ๊งตองติ๊งตองติ๊งตอง
มื้อนี้
ตอนนี้นั่งทามสุกครับพี่น้องคือแล้วล่ะ เสิร์ฟผักลงไปได้ก็ประมาณ 3-4 นาทีนี่แหละครับพี่น้องขั้นถึงก่อนนั้นเปื่อยได้เยอะมันเปื่อยได้มันเปื่อยหลายมันมีแซ่บด้วยพี่น้องแกงผักบะโบก เอาแค่บีบโม้ม เอาหยิบเส้นนึงขึ้นมาบีบเบิ่งข้ามันโม้มโอเคเลยแซ่บ
อันมื้อนี้พ่อมาแต่ไสนี่ครับ
มีที่ไปสิเลยได้ลูกมันนี่พอกับเอฟ
ชุดไปเอาเนื้อ
เมื่อเช้านี่ไปเอาเนื้อหมูมาจากบัวขาวแล้วก็
<laughs>
ใส่ส่งเยี่ยนหมดเลย
ครับไปเอาอยู่เขงสีโนรักฟาร์มอีกเขาถึงเนื้อหมูเนื้อโง่เด้อครับเป็นเนื้อแดดเดียวทั้งส้มโง่มันนี่ส้มให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน
อืม ครับผม
ที่นี่ ไอ้เข็งสีโนรักฟาร์มเพิ่นเฮินเนื้อมาอยู่เด้แต่ว่าพี่น้องเพิ่นเยอะแกงผักก็เลยสะงักไว้ซะก่อนตัวนั้นเอาเข้าตู้แช่ไว้แล้วครับพี่น้อง เมนูต่อไป มื้อนี้กินแกงผักซะก่อนครับพี่น้องแซ่บๆตัวเดียวเด้อทุกคนทุกท่าน
รีไหมมากินข้าวก่อนจ้าสิปงหมอแล้ว <laughs> กดอ่อนแล้วต้องมา <laughs>
หอมบ่ครับหอมบ่ครับ
มาเด้อค่ะเพื่อเราเป็นมาเป็นลูกเขยผู้ไทย
แกงผักหัวโบก
เพื่อมาฝึกกินแกงผักมาโบบน้ำเดียวก่อนค่ะ ดิฉันน่ะไม่ได้อยู่เด้ไม่ได้เป็นลูกเขยผู้ไทยได้ นี่ค่ะเคล็ดลับความผิวสวยของสาวผู้ไทยเขาเจ้ากินผักหลายค่ะแต่ว่าบ่แม่นทรายเด้อทรายบ่ได้เป็นผู้ไทยแท้ๆ <laughs> ดำ
มันเผ็ดแล้วไม่ใช่ลูกเจี๊ยบแล้ว
แกงลูกเจี๊ยบเดินมาค่ะแกงลูกเจี๊ยบ
<laughs> ไอ้แสงกำลังมาครับผม ฟังทางพู้นนั่นน้องพลอยไปเลี้ยงน้องมะลิอยู่ครับผม
พลอยเป็นพระพี่เลี้ยงแล้ว
แต่วันนี้เราก็ย่างเบิ่ง เสื้อน้ำเดียวอยู่ปะ
พ่อได้จำบ่ล่ะพี่เสียง
แน่นี่น่ะ เอามันกับใหม่กับอันเก่า
ต้องแบ่งเป็นสองถาดสิตกอยู่แล้วพี่เสียงเอ้ย เฮ็ดงานมื้อใดฝนตกมื้อนั้น
หมูสันวันดีตำแจ่ววันไหน
ป๊าดหอมจังครับ
ปลาหมึกอยู่ทางท้าย
โอ้โฮ
ปลาหมึกก้อนคน
จานละ59 บาทครับพี่น้องครับผม
โอ้ยบ่ขายบ่ขาย
<chuckles> หอมห่วยๆเลยครับไปมาแล้วครับผมนี่ครับ
มาค่ะแกงลูกเจี๊ยบ
แกงลูกเจี๊ยบ <chuckles>
เจี๊ยบ
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมากินข้าวนำพ่อน้อยเด้อนำพี่น้องหลายผู้หลายคนนะทีมงานมาเอสส้มโง่มานี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยว
โอ้แกงผักมาโบ
ตับแรกคือซิมน้ำกับตอนปลาหมึกก่อนเด้อพี่น้อง
มามัน
มาคือคืนมีท่านได้เย็น
เอาเจ๊อ้อยไปทางเลย กำลังมา
เพื่อนเด้
ว่าน้ำมันแซ่บมันโหนมันพอดีบ่
โอ้ ยแมงวัน พี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อค่ะอันแมงวัน
เอากระโต๊ะ
มันก็หอมแกงผักนำเรา
มักแค่แล้วแกงผัก
กินเลยค่ะพี่แสง
เพื่อผักเน่านี่เพิ่นมัก
ชิมเบิ่งดูฝีมือทราย
แซ่บตัวละพี่น้อง
เดี๋ยวมาทางนี้ อันนี้แจ่วที่ตีกลับค่ะ
แม่น
หาลองเบิ่ง
ผักมะโบพี่น้องเนี่ย
เอาเจ๊แก้วตีกลับพร้อม เอาภาวนาเอาภาวนาว่ามีเธอตีกลับ
จานกระปุก
เลยมีรับ มันไม่มีคนบอก
ค่ะ โทรติดต่อบ่ได้อิหยังวะเป็นไดอะ
ป่านนี้ล่ะพี่น้องแซ่บแกงผัก
ที่เด็ดโอเค
นี่ครับ อันนี้เป็นสาวผู้ไทยครับผม
เครื่องปรุงก็มี
มันหอมผู้บ่าวไหนอีละ
อืม
มาเด้อมากิน ขออนุญาตเอามือเด้อ
<laughs>
โอ้ยผู้สาวฮ้องมันแม่เป็นจะมีแซ่บ
นี่
ผู้สาวก็ได้ฮ้องผู้บ่าวมันจะมีแซ่บก็ดอก
น้องโมนเฮาซะนี้
เมนูประจำถิ่นครับผม
วิธีการกินนะคะ
มันไม่ทันขึ้น กิน เป็นพอดอกแล้ว
แซ่บ
แซ่บ
ทุกคนต้องลองไปเอ็ดเบิ่งวิธีนี้
วิธีการกินผักเนานะเราก็ต้องหูดอย่างนี้นะ
เมนู
เนาะ
อ๋อนี่เด้อจ้าพี่น้องเฮากินผักเนาเฮาก็ต้องหูดลงเดี๋ยวนี
เออ้ อย่าไปซอยอย่าไป
ม้วนม้วนบ่
คันเฮาเอาเฮาเบิดการเหมือนกับย่านมันค่าข้อ
หั่น
เพราะว่ามันเป็นน้ำอยู่
แซ่บบ่
เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเอ็ดเอ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ได้อีรสชาติหนึงเด้กินอันนี้นะ แซ่บไปอีแบบหนึงเด้อจ้า
ปิ้งฝา
เมนูแกงผักนี่อาโอยมักบ่ครับ
มักมักหลายหลาย
อืม อืมนี่ครับเป็นเมนูประจำถิ่นเลยครับผม
สาวผู้ไทยเนาะ
อืม ผู้ไทยเขากินจั่งซี้ล่ะจ้าเขามักแต่ว่าผู้ลาวนี่เขาสิต้มกินจ้ำแจ่ว
อืม
ผู้ไทยนี่สิแกง
ครับ
นี่นี่นี่แก้วนี่
ใช่ไปบ้านย่าเทื่อแรก
แจ่วนี่ อืม
ใช่ไปหาเก็บยอดผักบวบมาทุกคนตื่นเต้นมากเลยว่าจะเก็บไปหยังมันบ่มีหมากว่าซั่น
อ๋อ <laughs> ก็นึกว่า
<chuckles> <chuckles>
โอ้ เอาโลด
สู่กินอยู่ทุ่งนา
อันนั้นนักหวาน
<laughs> บ่เออใครอยู่บ่เป็นเบาหวาน อืม
กินเหยย้อยเหยหยังเลย
เลือดก้อนปลากระเดิดพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลากระเดิด
นี่คืออ่อนน้ำหิมหูตานี่
เดี๋ยวตำเปิดพัดลมให้ครับเดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ครับ
มันแสบบ่แม่นมันอ่อน
อ๋อ
ปลาแดกปลากระเดิดพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอย่าได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้อง
ภาษากลางบอกว่าปลากระดี
จ้างยัง
แกงผักมาโบแก
จ้างพาบอก
สั่งแกงผัก
งผักข้อซีดบ่อันนี้แกงผักข้อซีดบ่อันนี้
สั่ง
มีพ่อได้ขาย
แม่นเบาซีด
ปลาแดก
บ่ล่ะค่ะแม่ห้าคนทานสุ
มันก็แซ่บน้ำปลาแดกนี่ล่ะ
แม่นเมิดแล้วบ่
หรือเฮาสิปลูกผักบวบๆขาย
เอาเอสเรื่องมันยังละมีเหี่ยว
กินแล้วเนาะ
บ่ตอง
ห่อบ่ตอง
ห่อกาบกล้วยอะค่ะ อันนี้มักม่วนเด้อค่ะบ่ได้มักหูดคืออา
มักหูดอย่างเดียวได้เนี่ย
พี่น้องนั่นล่ะค่ะอย่าไปหั่นไปซอยนี่มันต้องกินแบบนี้ มันคืออรรถรส
หูดลง
คำใหญ่แท้เนาะ
น้ำมันก็บ่ต้องย่าน มันถือน้ำร้อนแล้วมันอ่อน
แต่ถ้าลุงหูดนำกันนะ
เออหูดบางแม่มีเสือได้รสชาติอีกรสหนึ่งได้แซ่บ
พี่น้องอันนี้เป็นผักคะผักเน่าเด้อนี่ต้องหูด มองเลยมันแก่เฮาก็จะไปหูดได้หูดรัดเอาข้ามันอ่อนนี่เด้อพี่น้อง
โอ้ยว้าบ่
มะเขือคืนก็แซ่บเด้ออาแกงน่ะ
นี่ แกงผักคะผักเน่าเสื้อกับผักมะโบ
แม่นบ่
ซิมเบิ่ง
บนี่แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าระวังลวกปาก
ยายแสงเอาหมดสองหน่วยละ
มะเขือคืนก็ละเอียดแน่ละ
คันเมน
ที่สุด
คันเมนูแบบนี้นี่ทรายแบบว่า enjoy มากๆครับผม
เดี๋ยวว้าวคือน้องมะลิอยู่บ่
เมื่อเช้าเนี่ยเบื่ออาหารตอนนี้แซ่บแล้วจ้ะ
มันเจ้านี่แบบว่าใช่คือสีเบื่อเบื่ออาหาร
โอ้ได้การเนาะ
เมื่ออื่นมันละปรุงหั่นอยู่บ่
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
มันหลายโซนอยู่เด้โซนนี้ก็
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับมื้อนี้กินข้าวกับแกงกับ แกงยอดผักมะโบบเสื้อกับผักคะครับพี่น้อง
กินทุกมื้อก็ได้ค่ะ
ผักเน่านี่แหละ แล้วก็มีมะเขือคืนแน่ตำมะฮุ่งเสื้อในมะกะถินปลาเดะตอนโอ้หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ทานแซ่บ
เฮียหน่อยเฮียหยัง
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อทุกคนทุกท่าน
แซ่บแซ่บจนอ๋อมีค่อยได้ผลละพุ่นนะ
เอาพูดมานี่โอ้ยหอ
สายรูด
จำน้ำจังบาทก่อนนะ